อ่าทีนี้ขออนุญาตมาส่วนส่วนนั้นเอ่อ ถ้ายังไงถ้าคุณครูมีปัญหาสงสัยก็อาจจะมีการสอบถามนอกรอบเนาะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของบทที่สามในเรื่องของผลการพัฒนาและการใช้หลักสูตรตรงนี้สำคัญข้อมูลเหล่านี้เราจะได้มาจากไหน นะคะข้อมูลเหล่านี้เราจะได้มาจากการประเมินที่สน.เน้นย้ำสักครู่หนึ่งว่าในส่วนของการประเมินนะคะ ประเมินหลังจากที่เราจัดการ จัดการจัดประสบการณ์เรียบร้อยแล้วในหนึ่งปีการศึกษา นะคะตรงนี้เนี่ย ในส่วนของเครื่องมือที่เราจะใช้ผล แบบตรวจสอบนั้นเราเอามาจากไหนนะคะแบบตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยหลังการนำหลักสูตรไปใช้ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะผลการตรวจสอบการจัดการศึกษาปฐมวัยนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเอามาจากไหน นะคะ ผลการตรวจสอบหลักสูตรนะคะผลการตรวจสอบหลักสูตรนี้ เราก็ไปเอามาจากคู่มือ นะคะคู่มือเล่มขออนุญาตนะ เรามาจากคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเล่มสีเหลืองๆส้มๆของเรานี่แหละนะคะมันจะมี ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่าขออนุญาตเนาะอันนี้อันนี้เราก็เอามาจากตรงนี้เล่มนี้นะในส่วนของ เอ่อแบบตรวจสอบ เนาะ แบบตรวจสอบจะมีทั้งสองแบบเลยมีตัวอย่างนะคะให้ให้ให้คุณครูได้ได้ดูอันนี้เนี่ยหน้าหน้าเท่าไหร่ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอันนี้เป็นอันนี้เป็นเอ่อ แบบตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้นะคะเห็นไหม เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้หน้านี้ ในส่วนนี้เราเอามาจากตรงนี้ นะ เออ เห็นเนาะเห็นเนาะ เห็นไหมคะ อ่าเห็นนะเล่มนี้นะเล่มนี้นะมันจะมีเอ่อข้อมูลต่างๆนะคะ ก็เหมือนกับตอนที่สน.บอกว่าให้คุณครูได้ตรวจสอบร่างของหลักสูตรซึ่งแล้วเล่มนี้ใครจะเป็นผู้ประเมินใครจะเป็นผู้ที่จะตรวจสอบ หนึ่งนะคะก็ท่านแรกก็คือผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนปฐมวัยผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการสถานศึกษาผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนชุมชนนะคะ ท่านเหล่านี้นะคะก็จะเป็นผู้ที่จะตรวจสอบหลักสูตรของเรา นะคะท่านเหล่านี้เนาะถ้าโรงเรียนใหญ่ถ้าโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ บุคลากร เยอะๆมาประเมินได้แต่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเราจะไปหา เอ่อ ซึ่งเอ่อ ท่านที่มีความรู้ความเข้าใจพออย่างเช่นผู้ปกครองบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของปรัชญาการศึกษา เวลาที่เรานึกถึงที่จะให้เขาประเมินเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะให้ ผู้ปกครองท่านใดและให้ชุมชนท่านใดที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาประเมินในส่วนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย เอ่ออยากให้ คุณครูนะคะนำไปให้ ผู้ที่จะประเมินเนี่ย ให้ให้ให้ท่านเหล่านั้นน่ะ รู้แล้วก็เข้าใจหรือขณะที่เรานำไปให้ท่านเนี่ยเราอาจจะต้อง เอ่อพกหลักสูตรไปด้วยนะคะอาจจะต้องให้เขาศึกษานิดนึงบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพียงไม่กี่ท่านนะคะต้องบอกว่าเพียงไม่กี่ท่านในส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะข้อมูลทั่วไปผู้ให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะเพศหญิงเพศชายตรงนี้อาจจะตัดไปเลยก็ได้ นะคะเนี่ยในส่วนของ ในส่วนของ ส่วนที่หนึ่งการนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาตรงนี้นะคะส่วนที่หนึ่งเนี่ย นะคะ ในส่วนนี้เราจะมีสองส่วนนะคะในเรื่องของการประเมิน การใช้หลักสูตรจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งก็จะเป็น ผลการตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้และส่วนที่สองก็คือผลการตรวจสอบการจัดการศึกษาปฐมวัย นะคะอันนี้อันนี้คือ คือเครื่องมือที่เราจะต้องเก็บมา ในสิ้นปีการศึกษา นะคะเพราะฉะนั้น เอ่อเครื่องมือตัวนี้เนี่ย หลายๆโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนใหญ่ๆหลายๆโรงเรียนอาจจะทำแล้วและหลายโรงเรียนก็อาจจะยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คุณครูก็สามารถที่จะสร้างนะคะสนมีแบบเนาะแบบเนี้ยสน พิมพ์มาเรียบร้อยแล้วเป็นไฟล์ Word เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูสามารถที่จะนำไปปรับ แล้วก็นำไปสอบถามสำหรับโรงเรียนที่ยังไม่ได้สอบถามในเรื่องของ ตรวจสอบหลังการนำหลักสูตรนี้ไปใช้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย ในส่วนของข้อมูลทั่วไปตรงนี้ นะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะคะ แต่ในส่วนที่สองต้องมีแน่นอนเพราะว่าเป็นส่วนของการ วิเคราะห์ข้อมูลผลจากการตรวจสอบนะคะ ทีนี้เวลาที่เราลงข้อมูล นะคะเวลาที่ลงข้อมูลอ่ะขออนุญาตไปนิดนึงคือส่วนที่สอง ส่วนที่สอง ส่วนที่สองจะดูได้จาก เอ่อในในไฟล์อาจจะไม่มี เนาะ ในไฟล์นี้อาจจะไม่มีนะคะแต่ว่า งั้นงั้นขออนุญาตขออนุญาตให้สนพรณรงค์ช่วยนิดนึงในเรื่องของ เอ่อ ส่วนที่สองใช่ค่ะ โชว์โชว์จะโชว์ในส่วนของ เอ่อ อ่าใช่ค่ะเป็น paper เป็นไฟล์เป็นไฟล์ ขอขอเป็นไฟล์ในส่วนของ การจัดการเรียนรู้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เอาไฟล์นี้ไฟล์นี้ ตัวบนตัวบนนี่อ่าใช่ค่ะ อ่าอันนี้เป็นแบบตรวจสอบในส่วนที่ในส่วนที่สอง นะคะอันนี้เป็น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งงงกันนะ ว่าเรามีเรามีตัวเครื่องมือที่เราจะเก็บในสองตัว นะใช่ใช่ค่ะเรามีตัวจะเก็บที่สองตัวตัวแรกก็คือตัวตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้ เนาะและตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ใช้กับใครนะคะเป็นแบบตรวจสอบการจัดการศึกษาของเราตัวเนี้ย เป็นในส่วนที่ผู้ปกครอง นะชุมชนสามารถที่จะเข้ามาเอ่อ กรอกข้อมูลให้กับเราเราสามารถที่จะแจกให้ท่านไปแล้วก็ให้ท่านเราก็เก็บกลับมาในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแบบสำรวจความคิดเห็น นะคะหลังจากที่เราได้ นำหลักสูตรของเราไปใช้แล้วในส่วนนี้ไม่มีอะไรมากมายเราก็สอบถามในเรื่องของ สิ่งที่ผู้ปกครองเห็น บางโรงเรียนนะคะบางโรงเรียนอาจจะ เก็บจากผู้ปกครอง ในชั้นเรียนปฐมวัยตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง สอง สามครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ นะคะ บางโรงเรียนถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่ๆอาจจะเจาะจงก็ได้ ห้องนี้สักสิบคนห้องนี้สิบคนห้องนี้สิบคนห้องนี้สิบคนแยกเป็นรายชั้นก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ว่าโรงเรียนนะคะ จะเก็บ ข้อมูลเหล่านี้ มากน้อยเพียงใดนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ตอนที่หนึ่งในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนอันนี้เราให้ผู้ปกครองเป็นผู้ตอบแบบสอบถามของเรา นะคะ เเราก็ให้เขาเช็คว่าระดับคุณภาพหนึ่ง สอง สามว่าคุณครูที่ลูกเขาเรียนในห้องนี้เนี่ย เนาะอย่างเช่นลูกเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามผู้ปกครองของเด็กนักเรียน ในห้องเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ ของคุณครู ของคุณครูฝันดาวอย่างเงี้ยนะคะของคุณครูฝันดาว คุณครูอนุบาลสามนะคะผู้ปกครองเป็นคนตอบ ผู้ปกครองก็จะเช็คลิสต์นะคะว่าเออ การจัดสภาพ แวดล้อมภายในภายนอกห้องเรียนห้องเรียนสะอาดไหมอนุบาลสามห้องที่คุณครูฝันดาวอยู่เนี่ย นะคะ ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบปลอดภัย อ่า ถ้าเห็นว่าห้องเรียนของคุณครูฝันดาวนะคะเอ่อห้องเรียนสะอาดมีความเป็นระเบียบปลอดภัยเรียบร้อยเหมาะสมเราก็ให้ระดับคุณภาพสาม นะคะ เราก็ให้ระดับคุณภาพสามแต่ถ้าเกิดว่าห้องเรียนเอ่อเราเห็นแล้วโอ้ไม่เป็นระเบียบเลยอย่างเงี้ยค่ะผู้ปกครองบอกว่าไม่เป็นระเบียบเลยก็ อาจจะได้สองในส่วนนี้นะคะ ก็ ขออธิบายเป็นคร่าวๆนะคะขออธิบายเป็น คร่าวๆว่าให้ผู้ปกครองนะคะในส่วนนี้ช่วยเช็ค นะคะ checklist มานะคะ อาจจะทุกคนก็ได้หรืออาจจะคัดเลือกเฉพาะบางคนก็ได้ อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ที่ คุณครูนะคะ จะให้ผู้ปกครองนะคะ ประเมินสักกี่คนห้องเรียนละกี่คน อนุบาลหนึ่ง ยี่สิบคนอนุบาลสอง ยี่สิบคนอนุบาลสาม ยี่สิบคนอย่างนี้ก็ได้ นะคะหรือห้องละสิบคนก็ได้ รวมแล้วสามสิบคนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นพอเราได้แบบ แบบ เครื่องมือเหล่านี้แบบตรวจสอบนั้นกลับมาแล้วเราจะมาทำอย่างไร นะคะ อันนี้แหละสำคัญค่ะก็คือเราจะมานำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ นะคะในบทที่ ในบทที่สามนะคะในบทที่สามเราจะนำข้อมูลเหล่านี้ ย้อนกลับไปในส่วนของบทที่สาม ย้อนกลับไปกลับมาจะงงกันไหมคะ อ่าอ่าขออนุญาตเนาะอ่านี่ในส่วนนี้ค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์ อ่าวิเคราะห์ข้อมูล เช่นเมื่อกี้สน.บอกแล้วว่า ในส่วนที่หนึ่ง เนาะในส่วนที่หนึ่ง ผลการตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้นะคะเราก็นำเสนอข้อมูลเป็นสองตอนแต่ถ้าใครบอกว่าตอนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป เราไม่ต้องการเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ข้อมูลเราได้น้อยแล้วเราก็ไม่เพียงพอผู้ตอบก็น้อยเพราะฉะนั้น เราอาจจะข้อมูลในส่วนของตอนที่หนึ่งเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วเราก็มาใช้วิเคราะห์ในตอนที่สองนะคะ เราก็วิเคราะห์ได้เลยนะคะอ่าในตอนที่หนึ่งถ้าสมมติว่าโรงเรียนไหน เนาะทำตอนที่หนึ่ง นะคะโรงเรียนไหนที่ทำตอนที่หนึ่งเราก็ ตารางที่หนึ่งร้อยละของผู้ให้ข้อมูลจำแนกตามเพศอายุอาชีพตำแหน่งหน้าที่ อ่าเราก็สามารถที่จะอ่าเช่นปรากฏว่า เอ่อในส่วนนี้มีอยู่ห้าอ่ามีอยู่ยี่สิบคนชายแปดหญิงสองเห็นไหมคะร้อยละเท่าไหร่แปดสิบร้อยละยี่สิบสมมุติเนาะอันนี้เป็นตารางตัวอย่างนะคะร้อยละที่ที่คุณครูสามารถวิเคราะห์ได้นะคะตรงนี้ขออนุญาตผ่านเนาะ เราก็นำข้อมูลมามาแปลผลนะคะใส่เข้าไปแล้วเราก็มาบรรยายในส่วนของ
จ้า
อ่าแล้วก็มาบรรยายในส่วนของจากตารางที่หนึ่งพบว่า
ไปนู่นเลยปะ ไปอยู่กับพ่อปะ
ญาติเขียนให้หน่อย
นี้ พาน้องไปหน่อย
อ่านะคะจากตารางที่หนึ่งพบว่า อ่า เนี่ยค่ะ จากตารางที่หนึ่งพบว่าผู้ให้ข้อมูลผลการตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษานะคะส่วนใหญ่เมื่อกี้เมื่อกี้สนบอกว่าผู้ชายแปดผู้หญิงสองเนาะ เราก็ส่วนใหญ่เป็นเพศชายร้อยละเท่าไหร่แปดสิบ อ่าอายุเท่าไหร่เราก็ดูจากข้างบนที่เราได้เราเก็บข้อมูลมานะคะเราก็มา รายงานนะคะแค่นี้เองทั้งตอนที่หนึ่งและกลับไปเหมือนเดิมอะค่ะ น้องพรณรงค์กลับเหมือนเดิมอ่ะเราขอเลื่อนอะ เคลียร์เหรอ อ่าสักครู่หนึ่งเนาะอ่าทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลจาก
อ่ะ
เอ่อ
นึงนะ
ตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตอนที่สอง
น้องเลยนะ
งงไหมคะในส่วนของตอนที่สองการวิเคราะห์ผลการตรวจสอบหลักสูตรตรงนี้ตอนที่สอง เนาะ ที่สนให้ดูเอ่อ เมื่อตะกี้เห็นเนาะ ในส่วนของรูปแบบเห็นใช่ไหมคะ ที่เราจะเก็บข้อมูล นั้นขออนุญาตขออนุญาตกลับไปจะงงไหมคะจะงงไหมคะเพราะว่า อันนี้เป็นแบบตรวจสอบหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้ที่สนเปิดให้ดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดในคู่มือ เออนะคะงงไหม อันเนี้ยอันเนี้ยเนี้ยเนี้ยอันเนี้ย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 ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังพูดถึงตัวนี้อยู่ นะกำลังพูดถึงเล่มเนี้ยอยู่ ขอดูเครื่องมือเครื่องมือเอ่อขออนุญาตแป๊บหนึ่งอยู่ในไฟล์ไฟล์ Word เอ่อ อันล่างค่ะ อ่าตัวนี้อ่า ตัวนี้คือเป็นแบบตรวจสอบนะคะ งงไหม เราเรานี่แหละจะงง <laughs> เรานี่แหละจะงงนะคะอันนี้อันนี้มันคนละอันกันนะน้องพร มันมีทั้งหมดตอนนี้เครื่องมือที่เราเอ่อจะให้ เอ่อ เก็บมีทั้งหมดมีอยู่สองส่วนนะ อ่ะใช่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  อ่ะใช่อันนี้ นะไม่งงกันเนาะแบบตรวจสอบเรามีอยู่สองส่วนนะในส่วนของแบบตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้แบบตรวจสอบการจัดการศึกษาปฐมวัยเรามีสองส่วนนะคะตอนนี้เนี่ยเนาะ นี้สนบอกเราว่าแบบตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยเนี่ยเราจะให้ใครเป็นผู้ที่จะ เอ่อ เราจะเก็บจากใครบ้างเก็บจากผู้บริหารครูผู้สอนคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนชุมชนตรงนี้และในส่วนที่หนึ่งนะคะในส่วนที่หนึ่งตรงนี้ คุณครูจะยังคงเอาไว้ก็ได้สำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่หรือถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อาจจะมีผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยไม่กี่คนเพราะผู้ที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเรานะคะบางท่านอาจจะรู้บางท่านอาจจะไม่รู้เพราะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ สับสนพอสมควรนะคะในเรื่องของอย่างเช่นอย่างเนี้ยถ้าเราให้ผู้ปกครองบางท่านที่เป็นคุณปู่คุณย่าที่ จบป หกเนี้ยท่านอาจจะไม่รู้นะคะในเรื่องของปรัชญาการศึกษาปฐมวัยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องให้ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ประเมินซึ่งอาจจะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะแต่เราก็เก็บมาแล้วเราก็มาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะตรงนี้ อ่าพอเราเก็บข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราให้ท่านที่สนกล่าวทั้งหมดเนี่ยนะคะเออแล้วเราก็ได้เครื่องมือกลับมานะคะ เราก็นำมาวิเคราะห์ เมื่อกี้เราวิเคราะห์ในส่วนที่หนึ่งไปแล้วทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนที่ เอ่อในตอนที่สองกันนะคะขออนุญาตกลับ ไปตอนที่เอ่อไป เอ่อใช้ไฟ อ่าอ่าตัวนี้จ้ะ ค่ะ อ่านะคะขออนุญาตย้อนกลับไปตัวจัดทำรายงานอันนี้เป็นแบบที่ ผลการวิเคราะห์ การตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษาหลังจากการนำหลักสูตรสถานศึกษาของผู้ให้ข้อมูลนะคะ เราก็มาจัดการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะตรงนี้เราก็จัดการเลย ตารางที่หนึ่งนะอันนี้เป็นตารางนี้อันนี้เป็นตารางที่สอง อันนี้เป็นตารางที่หนึ่งอันนี้เป็นตารางที่สองถ้าตารางแรกไม่มีเราก็เริ่มเป็นตารางที่หนึ่งนะคะวิเคราะห์ผลการตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษา นะคะหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้ รายการแรกเลยนะคะ คุณครูต้องดูในส่วนของ เอ่อเครื่องมือไปด้วยนะคะตอนนี้ขออนุญาตพูดคร่าวๆนะคะเอ่อเดี๋ยวเวลาที่คุณครูปริ้น ดาวน์โหลดแล้วปริ้นมาแล้วก็ มาศึกษาทำความเข้าใจ ในการเก็บข้อมูลนะคะ เหมือนการเก็บข้อมูลงานวิจัยนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องมาหาค่าเฉลี่ย หลังจากที่เรามีสมมุติว่าเรามีทั้งหมดห้าคน เนาะห้าคนให้สามทั้งหมด
อ้าว
ให้สามทั้งหมดแล้วก็ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ระดับคุณภาพอาจจะได้สาม
ปวดหัว
ในส่วนของ เอส ดี ตรงนี้เราอาจจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้
ออกไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปเสร็จ
นะคะเราอาจจะตัดทิ้งไปแล้วเราก็มาแปลค่านะคะในส่วนของ ระดับคุณภาพนั้น
ปวดหัวอยู่เหมือนกันอะไรเลยเลยไม่
อ่า ในส่วนของระดับคุณภาพนะคะ
พี่ปิ่นบอกชลบุรีไม่เห็นเขาทำอะไรเลย
เอ่อเกณฑ์ เกณฑ์เกณฑ์ที่เรา
ไม่มีที่ไหนเขาทำอะไรกันทั้งนั้นแหละ
เกณฑ์ที่เราจะจะใช้นะคะเกณฑ์ที่เราจะใช้คะแนนระหว่างนะคะเออเราก็จะมีเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ที่เราจะใช้ คุณครูอาจจะจดไว้นิดนึงก็ได้นะคะในเรื่องของเกณฑ์ที่เราจะใช้ในส่วนของตรงนี้นะคะในในส่วนของ ค่าระดับค่าเฉลี่ยนะคะ คะแนนอยู่ระหว่างนะอยู่ระหว่างหนึ่งถึง หนึ่งจุดสี่เก้า เนี่ย เราจะให้หนึ่งเนาะ คะแนน อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สองจุดสี่เก้า เนาะอันนี้ก็ อยู่ในระดับสอง ปานกลางเนาะ คะแนนที่อยู่ระหว่าง สองจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุด ศูนย์ ตรงนี้ก็ให้อยู่ใน ระดับดีนะคะสามระดับดีเพราะนั้นเมื่อเวลาที่คุณครูหาในค่า x bar ตรงเนี้ยเนาะแล้วเราก็รวมเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะตรงนี้ให้คุณครูศึกษาดูอีกนิดนึงนะคะตรงนี้สน.จะไม่อธิบายมากเนาะแต่ในส่วนของค่า เอส ดี ตรงนี้เนี่ยคุณครูสามารถที่จะตัดทิ้งไปได้เลยนะคะแล้วก็ใส่แปลค่าตรงนี้ได้สมมุติว่า มีผู้ที่ ดำเนินการประเมิน ให้สามทุกคนเลยนะคะให้สามทุกคนเลยพันตรงนี้ก็สามเนาะ ในส่วนของส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ตามเป้าหมายหลักสูตรตรงนี้ให้สาม ให้สามทุกคนเลยเพราะฉะนั้นรวมเฉลี่ยแล้วก็ได้สามเพราะฉะนั้นแปลค่าก็คือในส่วนของรายการปรัชญาการศึกษาปฐมวัยตรงนี้แปลค่าแล้วก็ได้ เอ่อระดับดีนะคะเราก็ใส่คำว่าดีไป นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะในส่วนของตารางที่หนึ่งเท่านั้นนะ งงไหมคะ ถ้างงก็คงจะต้องเอ่อสอบถามกันรอบนอกอันนี้เป็นเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเห็นปุ๊บก็อาจจะเข้าใจแล้วแหละไม่ยากหรอกเนาะเราเนาะเชื่อว่าคุณครูทุกคนทำได้เพราะว่ามี guideline เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้นะคะในส่วนของ การรายงานเราก็ดูจากที่สน.เนี่ยนะคะทำเป็น guideline เป็นตัวอย่างไว้ให้ นะคะคร่าวๆหลังจากสน.ไม่ได้พิมพ์ไว้ให้หมดนะคะเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ย คุณครูอาจจะไม่จำเป็นจะต้องต้องบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเอาตามสน.ทุกตัว นะคะไม่จำเป็นที่จะต้อง ยึดตามสน.แต่สน.พูดตอนนี้ก็คือให้ทุกคนเอ่อ เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางถ้าใครที่มีรูปแบบนะคะการตรวจสอบหลักสูตรที่แตกต่างไปจากนี้ก็สามารถทำได้นะคะแต่ตอนนี้ขอเป็นแนวทางให้คุณครู หลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ได้ดำเนินการอาจจะยึดของสน.ก็ได้นะคะหรืออาจจะ ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ มาปรับให้มาเป็นของเราก็ได้นะคะซึ่ง ในในส่วนของหลายโรงเรียนนะคะถ้าเราค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะพบว่ามีหลายโรงเรียนที่จัดทำรายงาน การใช้หลักสูตรนะคะ ของปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าขออนุญาตเป็น guideline คร่าวๆเนาะ